ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็พาท่านทุกท่านมา กราบนมัสการพระเดชพระคุณ หลวงปู่เคนโชติโก วัดป่าเทพนิมิตร ตำบลนิคมน้ำอูนอำเภอนิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนครนะครับซึ่งหลวงปู่ก็เป็นพระสุปฏิปันโนเป็นพระอริยสงฆ์เจ้าแห่งเมืองสกลนคร อีกรูปหนึ่งนะครับที่ท่าน วัดปฏิบัติของท่าน จะมีแค่ เดินจงกรมบิณฑบาตแล้วก็สอนธรรมในยามที่ลูกศิษย์ลูกหา เข้ามาหาท่านเป็นพระผู้ที่มีเมตตา เป็นพระผู้ที่มีแต่ให้นะครับวันนี้ผมก็เลย พาท่านมาแล้วก็ได้กราบอาราธนานิมนต์หลวงปู่มาที่ริมเขื่อนน้ำอูนก็ได้บรรยากาศเพราะว่าอยู่ข้างๆวัดนะครับนะครับก็มากราบนมัสการหลวงปู่กันกราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
อืม อืม
ก็วันนี้ก็ ตั้งแต่สาธุชนหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย จำนวนไม่น้อยตอนนี้ที่รู้จักหลวงปู่แล้วนะครับทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศ เนี่ยตอนนี้ก็คือ ผมก็พยายามหลายครั้งแล้วบอกว่าเอ่ออยากจะได้ประวัติหลวงปู่ชัดๆทีนี้สมัยก่อนเนี่ยหลวงปู่ก็บอกว่าเออมันเป็นอนิจจัง <laughs> จะเอาไปไหนนะครับทีนี้ครูบาอาจารย์ต้องมีประวัตินะครับ ก็เลยอยากจะทราบวันนี้ว่าหลวงปู่ก็ด้วยความเมตตาที่หลวงปู่บอกเมตตาแล้ววันนี้หลวงปู่ก็จะบอกลูกศิษย์ว่า นะหลวงปู่ เดิมทีเนี่ยหลวงปู่ตอนตอนเกิดเนี่ยสมัยเด็กเนี่ยหลวงปู่เกิดที่จังหวัดอะไรครับ
เกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะหลวงปู่เกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
อืม อำเภอเสลภูมิ
อำเภอเสลภูมิ นะครับอำเภอเสลภูมิไอ
มา ตอนตอนที่พ่อเกิดเป็นบ้านหนองจอกอำเภอเสลภูมิ
อ๋อเป็นหมู่บ้านที่หลวงปู่เกิดเนี่ยเป็นชื่อหมู่บ้านหนองจอกใช่ไหม
บ้านหนองจอก
อ๋อหมู่บ้านหมู่บ้านหนองจอกนะครับ
ตำบลภูเงิน อ่ะ
ตำบลภูเงิน
อำเภอเสลภูมิ
อำเภอเสลภูมิ
จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดเกิดเอ่อ
อืม
หมู่หมู่บ้านหนองจอกนี่เป็นหมู่ที่เท่าไหร่ จำได้ไหม
หมู่ที่แต่ก่อนนะเป็นหมู่ที่สิบสอง
เป็นหมู่ที่สิบสองหมู่หมู่หมู่สิบสอง
ตำบล ตำบลโพเงินนะ
ครับ และในในสมัยนั้นนี่ที่หลวงปู่ แล้วก็โยมโยมพ่อโยมพ่อหลวงปู่ชื่ออะไรครับ
หลวงพ่อคำดี
หลวงหลวงพ่อพ่อชื่อหลวงพ่อคำดีนะครับคำดีแล้วก็โยมแม่
อ่า แม่คุณแม่จันทรา
คุณแม่จันทา
อืม
จันทานามสกุล
สมภูวงศ์
ชมภูวงศ์นะครับชมภูวงศ์ หลวงหลวงปู่นี่เป็นในในครอบครัวเนี่ยมีพี่น้องทั้งหมดกี่คน
มีสี่คน
มีสี่คนหลวงปู่เป็นคนที่อะไหร
คนที่สอง
คนที่สองนะคนคน คนที่สองนี่คือหลวงปู่ในจำนวนพี่น้องสี่คน
อ่า อ่า
นะครับ
พอเป็นผู้ที่สองมี
ครับ แล้ว
มีพี่สาวคนหนึ่งแล้วก็มีน้องสาวสอง
ครับ ครับ ยังอยู่กันหมดไหมทุกวันนี้
ยังอยู่กันหมด
ยังอยู่กันหมดพี่สาวก็ยังอยู่
อยู่
พี่สาวนี่อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ ทุกวันนี้อยู่ที่ไอ้ บ้านค่ายบุรี
อยู่ที่บ้านค่ายบุรี
ตำบลไข่นุ่นอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์
ตำบลไข่นุ่นอำเภอห้วยนุ่น จังหวัด กาฬสินธุ์นั่นพี่สาวนะพี่สาวแล้วก็หลวงปู่เป็นคนที่สองแล้วก็คนที่สามนี่ผู้หญิงผู้ชาย
กาฬสินธุ์ อ่า ผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงเป็นน้องสาวก็ยังอยู่
ยังอยู่ยัง
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่บ้านเอ บ้านอะไรล่ะเขาตั้งบ้านใหม่เขาชื่อว่ายังไงก็ยังไม่รู้นะแต่อยู่ในอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละ
อยู่ในจังหวัด อ๋ออำเภอกุชินารายณ์ ครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งคนที่สี่
คนที่สี่เขาไปหาทำมาหากินของเขาอยู่ที่จังหวัดชลบุรี
ไปอยู่ชลบุรีอันนั้นผู้หญิงผู้ชาย
เออ ผู้หญิง
เป็นผู้หญิงอ๋อแสดงว่าในพี่น้องเนี่ยมีผู้หญิงทั้งหมดสามคน
อ่า เออ
มีหลวงปู่คนเดียวที่เป็นผู้ชาย
หลวงปู่คนเดียวที่เป็นผู้ชาย
นะครับ ครับ
เขาก็มีครอบครัวของเขาไปหมดแล้ว
อ่า ครับ หลวงปู่เกิด วัน
วันอังคารที่สิบเก้า
วันอังคารนะหลวงปู่เกิดวันวันอังคาร
ที่สิบเก้ามีนา
เอ่อที่สิบสิบเก้ามีนาคม
สองสี่แปด สองสี่แปดเก้า
สองสี่แปดเก้า
อืม
สองสี่แปดเก้า
อืม
ตามที่ผมทราบมาเนี่ยสองสี่แปดเก้านี่ ปีเกิดจริงๆของหลวงปู่เกิดจริงๆสองสี่แปดแปดหรือไง
แปดแปดนะ
ไอ้สองสี่แปดเก้านี่คือตาม
ตาม
ตามบัตรประชาชน
ตามบัตรประชาชน
อ่าแล้วเห็นใครบอกเห็นเห็นมีใครบอกว่าที่เกิดจริงๆคือ แปดแปดหรือไง
เดือนมีนาสิบเก้ามีนาสองสี่แปดแปด
นะครับ ก็คือว่าสมัยก่อนก็คือมีการเคลื่อน
อืม
ไปเล็กแต่ว่าวันเนี่ย ถูกต้องวันอังคารที่สิบเก้ามีนาคมนะครับเอาตามบัตรประชาชนก็แล้วกัน
อืม ตามบัตรประชา
สองสี่
แปดแปด
แปดเก้า
แปดเก้าตามบัตรประชาชน
สองสี่แปดเก้านะตามบัตรประชาชน ก็คือเกิดที่บ้านหนองจอกนั่นเลย
บ้านหนองจอกนั่นนะ
แล้วหลวงปู่อยู่ที่นั่นจนอายุเท่าไหร่ถึงได้ย้ายถิ่นฐาน
อายุอายุสาวสักยี่สิบเจ็ดปีครับ
อายุยี่สิบเจ็ดปี
ขึ้นมาอยู่ที่บ้านค่ายบุรีนะ
ที่มาอยู่บ้านค่ายบุมา มาทำกินที่บ้านค่ายบุรี
มามาตั้งครอบ
อ่าตำบลไข่ไข่นุ่นเหรอ
รกรากอยู่ที่ ตำบลไข่นุ่นอำเภอห้วยผึ้งจังหวัด
อำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์อันคือตอนนั้นมีครอบครัวยัง
ขึ้นมานั่นยังไม่มี
อายุยี่สิบเจ็ดนั้นยังไม่มี
ยังไม่มี
แล้วก็มามีครอบครัวตอน แต่ตอนตอนที่บวชครับตอนอายุยี่สิบปีได้ได้ครบบวชบวชบวชไหม
ก็อายุ บวช
บวชที่
บ้านหนองจอก
จังหวัดร้อยเอ็ด
ตำบล ตำบลภูเงินอำเภอห้วย
ครับ
อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะ
แล้วเหตุใดเป็นเหตุที่ จูงใจ ให้หลวงปู่อยากออกสู่เส้นทางในกาสาวพัส
มันเป็นอย่างนี้เริ่มแรกของมัน
ครับ
ก่อนจะลาสิกขาที่ บ้านหนองจอกอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนั่น วันแรกวันที่พ่อจะออก วัน จะกลับคืนสู่ฆราวาสวิสัยนะ
ครับ
พ่อได้อธิษฐานไว้ว่า ถ้าเราอายุหกสิบปีเราจะขอกลับคืน
ครับ
สู่ ผ้ากาสาวพัสจนกว่าเราจะ ชีวิตจะหาไม่
อ๋อคือสมัยก่อนที่บวชตอนตอนที่จะบวชตอนหนุ่มๆเนี่ย
ไอ้ตอนหนุ่มๆ
ตอนนั้นหลวงหลวงปู่บวชได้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 นานไหม
ได้นานอยู่
ตอนตอนสมัยหนุ่มๆนะ
ได้ห้าพรรษาแล้วก็เลยสึกออกมา
ได้ห้าพรรษา แล้วก็ต้องสึกออกมาเพราะว่าต้องมาช่วยเหลือครอบครัว
มาเอ่อมาพ่อก็มีครอบครัวแล้วก็เลยมาอยู่กับครอบครัวของตัวเองนั่นแหละ
เออ ใช่ก็คือว่าตอนนั้นก็คือว่าสถานะก็ อ่าไม่ได้ร่ำรวยก็ยังต้องช่วยสึกมาก็ต้องมาช่วยพ่อแม่
ไม่ พ่อแม่แล้วก็ค่อยมา
แต่ก็ในใจก็ยังคิดที่ยังอยากบวชอยู่
เธอ จะกลับขึ้นไปบวชอีกทีหนึ่งอยู่
ครับก็เลยตั้งจิตปรารถนาว่าวันใดวันหนึ่งที่อายุหกสิบปี
อืม
ถ้ายังอยู่ถึงหกสิบปี
อ่า
จะขอเข้าสู่ร่มกาสาวพัสอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วจะ
อยู่จนกว่าว่าจะหาชีวิตจะหาไม่
อยู่จนฝ่าจนวาระสุดท้าย
อ่า
ว่าว่าอย่างนั้นเถอะ
อ่า
นะครับ ก็เลยสุดท้ายก็หลวงปู่ก็ออกมามีครอบครัว
อืม
นะครับมามีครอบครัวแล้วก็มาสร้างสถานะจน ครอบครัวไม่เดือดร้อนแล้ว
อืมครอบครัวอุดมสมบูรณ์แล้วก็
ก็ ครับก็เลยดิ่งเลย
ขอลา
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 ลาครอบครัวบอกครอบครัวบอกลูกบอกทุกคนในครอบครัว
ลา อ่า บอก แต่
ทุกคนก็เลยอนุโมทนา
อนุโมทนา
ครับ
ปีสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ครับ ปีปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
อ่า
พันห้าร้อยห้าสิบสอง
อ่า
ก็ ตอนนั้นอายุ
อายุหกสิบสาม
หกสิบปี
หกสิบสามปีพอดีเต็มก็เลยออก
อายุหกเท่าไหร่
หกสิบสามปีเต็มพอดี
หกสิบสามตอนนั้นอายุหกสิบสามปี หกสิบหลวงปู่เนี่ยเหมือนครูบาอาจารย์ผมคือหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกประจวบ หลวงพ่อยิดก็เหมือนกัน อ่าหลวงพ่อยิดก็เดินอ่าตอนบวชตอนแรกอ่ะ ก็คือสุดท้ายก็ครอบครัวยังลำบากอยู่คือต้องมาช่วยพ่อแม่ ก็มามีครอบครัวสุดท้ายก็ตอนอายุห้าสิบปีก็ออกบวชไม่สึกเหมือนกัน นี่คือความสนใจที่ผมได้มาเจอหลวงปู่แล้วหลวงปู่กับหลวงพ่อยิดเนี่ยมีความอะไรที่ คล้ายคลึงกันมากเป็นพระผู้ที่มีแต่ให้แล้วก็มีแต่จิตเมตตากับทุกคน นะแล้วก็หลวงพ่อยิด ตอนนั้นบวชปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดพอสองพันห้าร้อยสิบแปดก็สร้างพระสมเด็จรุ่นแรกเลย ดังโด่งดังจนทุกวันนี้ก็เนี่ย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 สมเด็จรุ่นแรกหลวงพ่อยิด
อืมอืม
<laughs> โชว์ให้หลวงปู่ดู
อืม
อ่าก็เหมือนแต่ของหลวงปู่นี่สมเด็จรุ่นแรกนี่สร้างของนี่ของหลวงปู่ของหลวงปู่เคนของหลวงปู่เองเนี่ย อ่าสองพัน ห้าร้อยหกสิบ หกสิบสอง หกสิบสองนะปีที่ผมบวชลูกชายที่หลวงปู่ให้เอาไปแจก
อืม อืมอืม อืม
งานบวชเนี่ย เนี่ยเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ ตรงเนี้ยที่ผม อ่ามีความชอบมากว่าหลวงปู่เนี่ยการเดินทางมาของหลวงปู่เนี่ยเป็นพระอริยสงฆ์อย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็เดิมทีก่อนที่จะสร้างวัดป่าเทพนิมิตเนี่ย ก็หลวงมาเจอหลวงปู่หลวงปู่ก็ไม่อยากจะยุ่งในด้านนี้แต่ผมก็ได้อาราธนาขอบารมีขอความเมตตาเนี่ยก็ถึงได้สร้างวัดได้สำเร็จได้เป็นวัดทุกวันนี้
อืม
ทีนี้ หลวงปู่อยากจะสอนทำอะไร กับลูกศิษย์ลูกหาบ้าง
อืม
อยากจะให้หลวงปู่ให้ให้ให้ธรรมะ
อยาก
ให้คติธรรม
อยากจะสอนทำให้ลูกหลานฆราวาสญาติโยมทุกๆคนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ดับไปได้
ครับ
ความดีเกิดขึ้นมันก็ดับไปได้ความชั่วเกิดขึ้นก็ดับไปได้
ครับ ครับ
คารหานินทาทุกอย่างเกิดขึ้นได้แต่ก็ดับไปได้
ครับ
ถ้าเราไม่มีอะไรซะแล้วมันก็ดับไปตาม ตามเรื่องตามกาลเวลาของมันเราไม่ไม่เราไม่ยึดถือสิ่งที่ สิ่งที่พูดสิ่งที่เราพูดไม่ดีหรือเราพูดดีหรือเราพูดไม่ดี
ครับ
เรามันก็มันก็อันตรธานหายไปได้
ครับ
ถ้าลูกศิษย์ลูกหาไม่ยึดไม่ติด
ครับ
ถ้าไม่ยึดไม่ติดอะไรสักอย่างแล้ว มันก็ไม่มีอะไร มันเกิดขึ้นได้มันก็ดับไปได้
ครับ
ถ้าลูกศิษย์ลูกหาไปยึดแล้วก็ มันก็ยังไปติดใจอยู่นั่นแหละถ้าไม่ยึดติดใจแล้วก็ปล่อยวางไปมันก็
ครับ
ไม่มีอะไร
ครับ
นะเราทุกๆคนดูตัวเองอย่าไปดูคนอื่น ถ้าดูตัวเองไม่ผิด คนอื่นเขาจะว่ายังไงมันก็เรื่องของเขาเราก็อยู่ของเราไปตาม
ครับ
ตามกาลเวลาของเรานั่นแหละ
ครับ
วันหนึ่งคืนหนึ่งวันหนึ่งคืนหนึ่งเราก็ ที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างนั้นคนที่ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วท่านไม่ต้องนั่นหรอกมี มีแต่คุณงามความดีสร้างไว้ของเรานั่น เราก็ทำคุณงามความดีของไปไปเรื่อยๆใครจะทำยังไงก็เรื่องของเขาใครจะทำดีก็เรื่องของเขาใครจะทำชั่วก็เรื่องของเขา
ครับ
เราก็ทำดีของเราไปนั่นแหละ
ครับ
ดูจิตของตัวเองดูใจของตัวเองดูกายของตัวเอง
ครับ
กายกายานุปัสสนาก็ดูกายตัวเองเวทนานุปัสสนาก็ดูเก็บดูไข้ดูป่วยของตัวเอง
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บทุกวันนี้มันก็ยิ่งเยอะยิ่งมากไป เราก็พยายามรักษาตัวเอง ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายพยายามรักษาตัวเอง คนอื่นก็รักษาคนอื่นตัวเราก็รักษาตัวเรานั่นแหละ
ครับ
ไม่ต้องไปรักษาหรอกคนอื่นรักษาตัวเองรักษากายตัวเองรักษาวาจาตัวเอง รักษาใจตัวเอง ไม่ให้ผิดศีลไม่ให้ผิดธรรมเราก็อยู่ของเราไป ตาม ตามกาลเวลาของเรานั่นแหละ
ครับ
อืม
ครับ
นี่แหละ
ก็
อยู่ไปอย่างนี้ละดีที่สุดแล้ว
ครับ ครับ กราบสาธุครับหลวงปู่ครับ
อืม
อ่า ท้ายนี้ก็นะครับ ก็โดยคร่าวๆนะครับ
อืม
อ่า แล้วประวัติโดยรายละเอียดแล้วผมจะไปเขียน อ่า ผมจะไปเขียนเป็นประวัติ อ่า ให้ท่านได้ศึกษาได้อ่านอีกทีหนึ่ง คือในชมรมศรัทธาหลวงปู่เคนโชติโกนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า อ่า พูดคุยกับหลวงปู่โดยคร่าวๆนะครับ ที่ริมแม่น้ำอูนนะครับ ข้าง ติดใกล้กับวัดป่าเทพนิมิตแห่งนี้นะครับ อ่า ท่านที่ อ่า เดินทางมา อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร หรือมากราบหลวงปู่นะครับ ถ้าท่านมีโอกาสนะครับ อ่า กราบหลวงปู่เสร็จแล้วก็ อ่า เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย เข้า เดินทางเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย แล้วก็มาชมตอนเช้าๆ ตอนเย็นๆนะครับ อากาศดีมากนะครับ ธรรมชาติดีมาก อันนี้ก็เท่ากับเผยแพร่ธรรมชาติด้วยนะครับ อ่า สุดท้ายนี้ก็กราบนมัสการ อ่า หลวงปู่ให้พร ญาติโยมหน่อยครับ
อืมอืมนะ อ่า อ่าตั้งจิตตั้งใจ รับพร ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวเมวัยโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปริตังตุมหังสิปะเมวัสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังขปาจันโดปนลโสยถามณีโสติ ละโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตาลายโยสุขีทีคายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสนิจังอุทาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโทภลโททิโล วัณณโทปฏิภาณโทสุขัสสะทาตเมตาวีสุขังโสอธิคัสสติ อายุงทตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ดีคายุยัสสวาโหติ ยะถะยะถุปปัสสติติ ภาวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
สาธุสาธุสาธุ